สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอีพาเลินเพลินไปกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดนะคะ ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่3/5 นะคะ เป็น EP สุดท้ายของตัวอักษรฮิรางานะ และเราเหลืออีกแค่ 2 แถวสุดท้ายเองนะคะ ก็คือแถวละนะคะ แล้วก็แถววะโออึนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละแถวเลยละกัน เริ่มจากแถวละก่อนนะคะ สระ 5 ตัวไม่ลืมนะคะอะ อิ อุ เอ โอ นะเริ่มจากละ ลิ ลุ เล โล นะคะ แถวละนะคะ อันนี้เราออกเสียงเป็นละ ลิ ลุ เล โล นะ ไม่ต้องออกระ ริ รุ เร โร ภาษาญี่ปุ่นไม่มีควบคำ ควบห่อลิ้นอย่างนี้นะคะ เราออกธรรมดาได้เลยนะ ละ ลิ ลุ เล โล อ่ะ ไปเริ่มจากอันแรกนะคะ ละ ลัปปะ ลัปปะ ทำเป็ด ทำเป็ดนะคะ ตัวละก็จะเขียนแบบนี้นะคะ คล้ายๆเลข 5 แต่ 5 หางนิดนึง <laughs> ต่อไป ริบงนะคะ ริบงนะ รินะคะ อันนี้ก็แปลว่าริบบิ้น ซึ่งเซนเซก็จะจำเหมือนแบบมันเป็นช่องอะไรสักอย่าง มันเขียนสองเส้นแบบนี้นะ ริบงนะคะ ต่อไป ลุนะคะ ลุว่า ลุว่า มันจะเป็นเบ็ดตกปลาค่ะนะคะ ลุตัวนี้ก็คือเขียนเป็นเลข 3 นะ แต่ว่าจะมีรูตรงนี้ ซึ่งเซนเซก็จะจำว่าแบบลุอ่ะมันจะมีสระอุ ตรงนี้ก็สื่อเป็นอุของมันอย่างเงี้ยค่ะ ใส่สระอุให้มันลุนะคะ ต่อไปเลมงนะ เละก็คือเลมงนะคะ จะเป็นก็เลมอนเนี่ยแหละค่ะ มะนาว มะนาวเหลืองเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ต่อไปเป็นโลนะคะ ตัวนี้เขียนเหมือนเลข 3 เห็นไหมหน้าตามันจะคล้ายกันกับตรงลุเนาะ แต่อันนี้เซนเซก็จะจำเป็นสระอุไง มันจะใส่ตรงรูตรงนี้ไปด้วยนะคะ ส่วนโลเนี่ยไม่มีเนาะ ก็เป็นเลข 3 โลก็เป็นโลโซกุ โลโซกุ ซึ่งแปลว่าเทียนนะคะอ่ะจำกันได้ไหมมาแบบทดสอบนะ ละละจำได้ไหมเอ่ย ละ ลัปปะ ก็คือทำเป็ดนะคะ ลัปปะ ต่อไป ลิ ลิอะไร ลิบงริบบิ้นนะคะ ริบง ลุ ลัว ลัวก็คือเบ็ดตกปลานะคะ เหลือ 2 ตัวสุดท้ายละ เละ เละอะไร เลมอน เลมอนนะคะ ก็เป็นมะนาวเหลืองเรานะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือโล เป็นโลสกุ โลสกุก็คือเทียนนะคะต่อไปแถวสุดท้ายแล้วก็คือแถววะโออึนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวเลยค่ะนะวะเนี่ยก็จะเป็นวานิ วานิก็คือจระเข้นะคะตัววะ นิดนึง ตัววะเนี่ยมันจะคล้ายๆ หน้าตามันจะคล้ายๆกับเละหน่อยไหมเนี่ยนะ จะมีวะ แล้วก็เละนะคะ อุ๊ย โทษที มีวะ เละ แล้วก็เนะนะ ที่หน้าตาคล้ายๆกันเลยอะเนาะ ซึ่งเซนเซอะจะจำตัวเนี้ยว่า วะ ก็คือแบบ เฮ้ย ตวัดวะ อย่างเงี้ย เออ เป็นวะนะ เออ ไม่รู้ว่า <laughs> จะ make sense สำหรับคนอื่นหรือเปล่านะ ส่วนเละอะ เซนเซก็จะจำแบบเละ แล้วก็แบบตวัดเละ อย่างเงี้ย เละ <laughs> ส่วนเนะก็คือแบบเขามีความเนโคะอะ แบบน่ารัก เป็นแมวเนโคะอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆจำกันไปนะคะ อ่ะ กลับมาที่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวถัดไปเป็นโอนะ โอ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นคำช่วย ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกคำช่วย เขาจะมีคำช่วย คือคำที่แบบเอาไว้เชื่อมให้เป็นประโยค ต้องแบบบอกงี้ดีกว่า คือเขาจะไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะคะ มันจะไม่ได้เป็นพยัญชนะของเขาอะนะ ก็อย่างยกตัวอย่างตรงเนี้ยก็คือเป็น เอะเนี่ย มันแปลว่าภาพวาดนะคะ ส่วนคาคุเนี่ยเป็นกริยาที่แปลว่าเขียนหรือวาดนะคะ พอเอาโอมาใส่ปุ๊บ มันก็จะแปลแบบว่าวาดภาพนะคะ โอ เขาอ่านออกเสียงว่าโอนะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะแปลกริยามาก่อน แล้วค่อยมากลับนะ มันก็จะตรงข้ามกับเรา ก็เหมือนพูดง่ายๆว่าภาษาญี่ปุ่นแปลจากหลังมาหน้าอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลยนิดหน่อย อ่ะ <laughs> โอเค ตัวนี้โอนะคะ ถัดไปเป็นคาบังนะคะ ตัวนี้คืออึน อึนนะคะ ตัวนี้เขาก็จะไม่อยู่เดียวเหมือนกัน ก็คือเขาจะไปเติมเป็นสะกดข้างหลังของคำนะคะ อย่างตัวเนี้ยก็จะออกเสียงเป็นขาบัง อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ สามตัว น่าจะจำไม่ยากนะ มาเริ่มเลย วะอะไร วานินะคะ จระเข้ วานิ โอ โอ นะคะ ตัวนี้ก็คือ เอโอ คาคุนะคะ วาดภาพ สุดท้ายก็คือคาบังนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า อืม อืม นะคะ คาบัง โอเค จบแล้วค่ะสำหรับฮิรางานะเรา 46 ตัวนะคะ EP นี้มัน EP สุดท้ายแล้วไงนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ และหากมีคอมเมนต์ติชมว่ากะอะไรได้หมด ยอมรับฟังได้หมดเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย